ไอ้งี้ก็อยู่ตรงกลางนะแล้วมึงแหกปากพร้อมกันสามคนมองที่กูสามสองหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวมันเต้นยังไงอยากรู้อะ
The Company
อืม
กดเลขหนึ่งมันกดเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
อืม
เลขอะเลขหนึ่ง
จะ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 
อืม โคตรอร่อยเลยเฮีย
มึงแดกเหี้ยอะไรเนี่ย
อร่อยทุกคลิปแหละแดกคุยไม่รู้แดกขำกูแม่สัตว์ก็กลับมาในชื่อ
ไปทางไหนอะโหล
ก็กลับมาในช่องแบร์แบร์กริลเนี่ยแล้วเปิดเปิดแบร์กริล intro ดิโดม
สวัสดีครับวันนี้ผมแบกิว
ทางไหนอะ ทางไหน
จะมาสอนเอาชีวิตรอดในป่าแคลิฟอร์เนียทางเหนือซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เราอยู่แถบลุ่มแม่น้ำเอ่อแม่น้ำเฮียอะไรไม่รู้
สินทุสินทุแม่น้ำสินทุเว้ย
แม่น้ำนายครับแม่น้ำนาย
แน่นอนว่าเออตอนนี้เราคงต้องเดินตามแม่น้ำไปโอ้แม่สาว
แล้วเราเจอ
แม่น้ำชิมบา
น้อย
แล้วครับเราเจอแล้วครับเราเจอแล้วครับ
ที่นี่บาดานินี่
โอ้แม่สาวน้อยคุณเห็นนั่นไหมนั่นมันเอ่ออาคาร
มามาตัดไม้เข้าอุปกรณ์ขุดหินเว้ยเราไปลงไปหาเหล็กกัน
แน่นอนว่าตอนนี้
ไปครับ ไปไปเลยไปเลยขึ้นสะพานขึ้น
สะพานมีมึงไปไหน
ด้วยเหี้ยพึ่งหรือตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
สะพาน
โหนี่มัน
อุ้ย
แมลงกุจิ
แมลงกุชชี่
ได้ทั้งตัวเลย กูชิเบล
เล่เข้ามา ยู จี เอล
ยูจี เอล
เฮ้ยมันมีอะไรข้างล่างด้วยวะเพื่อน
เฮ้ยมันมีข้างล่างด้วยอ่ะ
อะไรแดงๆเนี่ย
โอ้
เข้าไหลเลยเข้าไหลเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อันนี้ใครวะเนี่ยโอ้ยวินนี่เนี่ย
กูนึกว่าเสียงอะไรป้าโถ
ใครกดเหี้ยอะไรวะ
กูตาย
เอ้าวินนี่ตกไปแล้ว
เอ้าเอ้า
วินนี่ตกไปแล้ว
ยังอยู่ดีไหมเพื่อน
ทางอีสัญญาตอบกลับด้วย
ไอ้มึงอะหยุดก่อนก่อนไอ้เหี้ยฮัลโหล
เอ้ยกูวินนี่ตายแล้ววินนี่ตกตาย
วิน ชามันเหมือนขี้เลยอะ
ไปเลยไอ้เหี้ย
มึงตายเปล่าวะ
เอ้า ไม่น่าหรอกมั้ง
ดูทรงมันโดดลงมาโดนหลุมทรายดูดตายเหี้ย
โดดลงมาโดนยานทับตายอ่ะ
ไอเบล ไอเบล
ถ้ามันตายกูจะขำเลย
มันอยู่ใต้ยานปะวะ
เดี๋ยว มันยังไม่ได้เริ่มเลยนะเว้ย มันยังไม่ได้เริ่มเลย
ไม่ใช่ภารกิจ กูว่าไม่ใช่ภารกิจสำรวจแล้วกูว่าภารกิจตามหาคนหายโอ้
แล้วมันจะโดดลง แล้วมันจะโดดลง
จะร้องไห้
ไอ้
อะไรวะ
โอ้ยไอบิวไอบิวมีราคาห้าดอลลาร์
เอาไอ้เหี้ยเก็บศพไอ้บิวได้ห้าบาทไอ้เหี้ย
ขายบิวได้ตัดตอก
คือไอ้
ไอบิวมีราคา
แม่ง
มึงมีค่าแค่ห้าบาทเองเหรอวะชีวิตไอ้เหี้ย
ห้าบาท หนึ่ง Robux
หนึ่งลูก
ชีวิตมึงมีค่าแค่หนึ่ง Robux เองเหรอวะไอ้เหี้ย สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในรายการ The Ghost Radio
ครัวคุณต่อย
ฮะเย่ตื้อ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  เสียงเหี้ยอะไรวะ
ไม่มีอะไร ไม่ไม่เออ ว้าย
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 นี่เราไปที่ตาเรา
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
ไปปัดมือใส่อะไรเลย
ทำตัวไม่ทำตัวไม่
ไอ้โดมก็ ไอ้โดม วินโดมกันเลย
วินอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หาของหาของหาของ
ไกลอยู่ไหนอ๋อ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮียนี่แอนแมนไอ้สัส
ไอ้บิว
ไอ้เฮีย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้า
อีกแล้วเหรอตาที่สองอ่ะ
ไอ้แล้วมันตายโคตรไร้ประโยชน์ไอ้พวกเหลือสอง
ไม่จริงเพื่อนก
สองคนูเนี้ย
แม่งล่วงเป็นมาริโอเลยไอ้สัตว์
แล้วโดดลงไปแล้วก็ตายไปเลย
มึงเคยเห็นมาริโอโดดลงหลุมป่ะ
ไม่จริง
ใช่เลย
เดี๋ยวเราควรทำไงต่อวะ
เฮียว่ะ
ข้าง
เราเหลือแค่
กายทำไม
หน้าข้าง
แค่สองคนนี่วะ
เราต้องเหลือกันสองคนนะ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ตกตกตก
กูรู้
วิ่งไปตูนวิ่งไปตูนเอาดิมองหน้ากูดิต่อยกูว่าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้กายตกตาย ไอ้กายมึงตกตายเหี้ย
เว้ย ไอ้
เหลือไอ้โดมคนเดียว
ไอ้
เหลือไอ้โดมคนเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้ เอาอย่าบอกแม่งตกตายคนโอ้โหบรรลัยเลยชีวิตกูทำมาหาแดกยังไงดี
แม่งรู้
มองคุยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตั๊กแตนชลดาไอ้เหี้ย
สกตาชนดาไอ้เหี้ย
เว้ยกูล่าท้าผีคนเดียวก็ได้
กูจะรู้ไอ้เหี้ย
แม่ ใส่เดี่ยวกูเปล่า ใส่เดี่ยวกูเปล่า เดี่ยวกูเปล่าไม่กล้าดีไม่กล้าไอ้โง่ควายมาดิมึงมาดิมึงมาดิใส่เดี่ยวกูใส่เดี่ยวกูมามาไอ้สัตว์ แม่งเลยไอ้เหี้ย
กูดูคุยอะไร
แต่คนเย็นผีเปล่ากูนี่แหละคนแรกไอ้สัตว์ไกลกูเลยนะมึงอ่ะดูสิปุ่มปิดยามันอยู่ไหนวะ
นอนตายอยู่
เออ เออ กูข่มขืนศพมันได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันเหลืออยู่คนเดียวแล้วเนี่ย
พ่อแม่ข่มขืนกู
เออ เออกูเหลือใครบ้างในชีวิตกูเนี่ย
อุ้ยอะไรวะน่ะ อันเหล็กเหล็กเหี้ยอะไรวะน่ะ
เหี้ยนี่ก็มีค่าค่าดูดูหน้ามันหน้ามันไอ้เหี้ย
กูไม่มีบทกูตายก่อนเลย
เออ นี่อะไรเนี่ย โอ้ พ่อตีแม่มึงได้ไหนเหี้ย
ตีพ่อตีแม่ เอาอะไรดีวะ มีโปร flashlight ด้วยนี่หว่าเฮียเอาโปร flashlight ดีกว่าวะพี่ชาย
จูจูจู จูจูฮะโปรเฟสไลท์แบบนี้
มึงจะโปหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้เหี้ย
พ่อมึงตายพ่อมึงตาย ทำอะไรครับสวย
โอ้ยโดนตอกแน่เลยกู
มึง อีปากเหม็น
อ่า อ่า
ไอ้เหี้ยมันมันเด็กผมวิ่งไล่กูไอ้เหี้ย
ซื้อแล้วเพื่อนกูซื้อ flashlight ไปแล้ว
สัตว์เดี๋ยวกลัวจู่ฟาดหน้าแม่งไอ้เหี้ย
ยังเลยยังเลยยัง
โรตีต้องยกให้บางน่ารักจังต้องยกให้เธอนะครับ
Treat me like white teeth.
พ่อมึงตายพ่อมึงตาย
เราซื้อระเบิดมา
ซื้อมาทำเหี้ยอะไร
โอ้ดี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 เอาไว้ป่าพ่อมึง
แบ
พ่อมึงนี่ตัวรับจบอ่ะ
แบ
เราซื้อแค่ระเบิดพอแล้ว
แบ
แต่พ่อ
<laughs> โอ้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับสายฝน
ตื่นขึ้นมาอีกวันพบกับน้ำตาที่นองหน้าเป็นเรื่องที่เพิ่งผ่านไปเมื่อคืนทำเอาใจหายจนเกินกลั้น
นะ เครดิตเพลงใต้ description นะครับผมไปดูกันได้
เออมาแล้ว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 
โปรโมทในช่องเกมเฉย
อย่าอย่าไปอยู่ใกล้ยกไอ้โดมอย่าไปอยู่ใกล้นกมันมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ มันเจ็บมาก เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร
เฮียนี่ไม่ใช่นก
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
คางคก คางคกคางคก
คางคกพ่อมึงอ่ะโอ้ยมันจกกู
ไปจก
เจ็ดแม่ช่วยกูด้วย
ถอยถอยถอยมึงรีบเข้าประตูเลยที่รีบเข้าประตูรีบเข้าประตู เนยมันน่าจะขึ้นได้ เฮ้ย ชิปหายแล้ว โดม โดม
มาแล้วมันมีชีวิต
อีชิ stamina หมด stamina หมด
ซามินามินา
ไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลก ก็
ไอ้เชี่ยจังแม่ สามินามินาเอ๊ะเอ๊ะ
วากาวากาเอ
เฮ้ยเฮ้ย ว่าในแม่น้ำนี่มีตัวอะไรปะ
คาเคนไง
นี่เหรอวะ
อืม
ไปสูตรไหม
ท้าพิสูจน์ return อ่ากูจะขึ้นไปยังไง ตายไหม ตายตายดำน้ำตายดำน้ำตายเฉยเรากูกูจะตายแล้วบ๊ายบาย
ไปไหน
เอาเพื่อนกูตาเอาเพื่อนกูตา
อ้าวตายหมดเลยเหรอ
เอา
โหตายตายตายรอดตายท้องเลยเฮีย
บ้านผีสิงจับเจ้าหญิงมาทรมานจับเจ้าชายมาทรยศจับแม่มดมาเย็ดหีจับแม่หมีมาเย็ดหำจับแม่หำมาเย็ดตูด ทีละคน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 
กูเชื่อนะเว้ยต่อให้เดินทีละคน
เป็นไงเทพปะ
ความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า
ไอ้โดมจมน้ำตายไปแล้วเพื่อน
มันยังไม่ตายมันยังรอดกูเชื่อ
แน่ใจไอ้โดมรอดไปเพื่อน
อะ มันมันตายกันหมดแล้วอะ โอ้เชี่ย โอ้เชี่ย
โอ้ โอ้ my god
โอ้ my ฟาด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 
ช่วยด้วย
ฟาดอยู่ฟาดได้ได้ยังได้ยังได้ยัง
อะไรวะ โอ้
ว้าว
โอ้
ว้าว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 
โอ้ โอ้โน โอ้โน
ว้าว
โอ้ทางตันทางตันทางตัน
ฟาด
ทางตันเออตรงมันตรงมันตรงมัน โอ้โน
ตายหากันหมดตายหากันหมดไอ้เหี้ย ไอ้การตายไอ้การตาย
แต่ละตัวโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรยังมีของช่วยอยู่
เฮียอะไรสัตว์
อืม
ไอ้เหี้ย อวย เฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง
เฮ้ยกดเล่นทำเหี้ยอะไร มันเปิดอะไรเหี้ยมันเปิดอะไรเหี้ย
Russian roulette ไอ้เหี้ย
ระวังนะ
Buckshot roulette
ไอ้สัตว์ยัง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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 
ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่กูไม่ได้
ปลาหมึกยักษ์นะ
ไอ้สัตว์กูไปแล้วไอ้เหี้ย
มันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ยกูปิดประตูเลยไอ้สัตว์
ฮิโร่วาทังสารนังคัจฉามิ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอโดมไอโดมแข่งกูเปล่าไอโดม
โอ้ my god
ไอโดมไอโดมไอโดม โคมึงมึงมึงมาแข่งคนละตาเว้ยที่ที่ไปกดกิ่งอ่ะใครโดนถือว่าแพ้โอเคไหม สลับกัน
ไอ้มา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 
มึงก่อน
โอ้ยมึง
ปิดประตู
ปิดเลย
แล้ว
เลย
เฮ้ยแต่พวกมึงไม่มากูจะกูจะคืนแล้วนะเว้ย
อ่า
ไอ้กายเราเอาไงดีวะเพื่อน
เว้ยมึงต้องอยู่ใกล้ๆถึงมันจะแดกกูถ้าถ้ามึงอยู่ไม่ใกล้มันก็ไม่แดก
ว่า ของไม่ครบโควต้า
ตามมึงแล้วเพื่อนตามมึงแล้วเพื่อน
Russian roulette
ตามมึงแล้วเพื่อน
เชี่ยกูโดนว่ะ
ไอ้มึงคือถ้ามึงจะโดนมึงต้องยืนหน้ามันเว้ย
เอามึง มาไอ้สัส
โอ้โห
<laughs> มีคนลองของแล้ว
ไว้ควายเดอะโกสเหรอเฮียเดอะโกสเรดิโอมึงไฟกูดีเฮียกาก
ไอ้โง่
โดนแดกไปแล้ว
ไปไปกูสบายใจ
ตายเลย
เอาหายไปไหนหมดอ่ะ เอา หายไปไหนหมด แม่จ๋า
ลมโชยโบกโวยพัดมา
มาแล้วมาแล้ว
สุขอุลาแสนเพลินกูแค ไม่รู้มันอยู่ห้องไหนอะมันมีสองห้องอะ
เดินไปเรื่อยก็พอ
ห้องนี้กับอีกห้องหนึ่งตรงนู้นอะ
ชิวๆชิว
เฮ้ย อายโอ้ยโอ้โหเจ็บมากโอ้โหโอ้โหเลือดไหลเมนแตกไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหเมนเมนรั่วเมนรั่วโอ้โหเป็นโอ้ โอ้ โอ้เอ้ยไอ้เหี้ยกูเขียนเมนรูปควยดิ ควย
ไม่มีความซีเรียสในชีวิตเลยเฮีย
อ๋อเมนหยุดไหลแล้วไอ้เหี้ยประจำเดือนหายไวจังวะกลุ่ม
กูได้ยินเสียงพุ่ง
ไอ้แม่มัน
มันมา
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ตามมาตามมาตามมา จุกจุกจุก speedrun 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 ตุ้ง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 
ตัวข้างหน้านะตัวดี
รับประทานตรงหน้าแล้วตึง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 
น่ากลัวชิบหายเลย ไม่อยากเล่นแล้ว
เหรอ
แต่ยังไม่ได้ขายของ
กาย
เซฟไปถึงตรงนี้
ฮัลโหลยินดีได้ยินเสียงแล้วมั้ยเนี่ย
โคตรดังเลยเฮีย บูธเหรอ
พ่อมึงเป็นทรโขงไรสัตว์ ใช่
พอเลย
มึง
ตกใจหมด
เหี้ย
มึงลดเสียงหน่อย ลดเสียงหน่อย ผิดผิดไมค์เปล่าผิดไมค์เปล่า
เล่นเฮดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ โอ้แม่เจ้าแม่เจ้าโอ้ย
แม่เจ้าไม่เหี้ยอะไรเนี่ยแม่เจ้าไอ้สัส
ไอ้โดมดูแล้วเข้าไป
คือแต่ละคน มามาเห่าแข่งกัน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 
ไอ้สัตว์กูถามจริงไหมหรือขี้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรพูดไอ้สัตว์ เหี้ยมึงใช้โทรโข่งพูดเหรอมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอเค
โอ้โหเสียงเดียว
ช่วยด้วย
ไอ้กายแหกแปกปากของความช่วยเหลือดิแหกปากของความช่วยเหลือดิแบบกูอยากได้แบบกรีดร้องแบบเหมือนชีวิตมึงจะตายอ่ะแบบโดนเกย์แบบสักร้อยคน ไอ้เหี้ย ไม่ชอบอ่ะ
พูดพี่จ๋าดิ โคตรเหมือนอะ
โอ้ย
ขอน้ำจะแตกขอทองทองรุ่นเลย
อ่าไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไอ้สัตว์น้ำกูพุ่งงี้อ่ะน้ำกูพุ่งเลยสัตว์
กูมีคำถามกูมีคำถามเล่นเกมเหี้ยนี่ได้อะไรวะ ได้เหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยฟุตใช่ไหมฟุตอัดมาก็มีแต่วิ่งหนีกับแหกปากเหี้ยอะไรไม่รู้ก็พูดเหี้ยอะไรไม่รู้กูได้เหี้ยอะไรกูได้สาระอะไรจากการเล่นเกมนี้วะไอ้เหี้ย ไอ้เคย
ไอ้เหี้ย
กูกูรู้แล้วเราต้องทำเหี้ยอะไร
กรูกรู
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราต้องทำอันนี้เว้ย
เกลือเกลือ ทำอะไร
ยามลมโชยโบกโบยพัดมา สุขอุลาแสนเพลิน มองไปทางใดก็แสนเพลิดเพลินผู้หญิงอย่างมึงกูไม่มองกูจีบผู้หญิงมันก็เพื่อความมันพอกูจีบได้นั้นกูจะฟันเสียให้กูเย็ดแล้วทิ้งกูไม่รับเป็นพ่อผู้หญิงอย่างมึงกูไม่เอา ผู้ชายอย่างกูกูไม่รอก็จริงแต่ผู้หญิงอย่างมึงกูไม่มองอีดอกทองอีส้นตีนอีหน้าหีกูไม่เอามึงหรอก กูมองมึงมึงไม่มองกูละไอสัตว์ไอชิงมาเกิดอีดอกทองอีหอยผัดเผ็ดอีเห็ดต้มยำ ลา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 เด็กเป็นจะมา